สวัสดี Day 2 นะคะ วันนี้เป็นวันที่2แล้ว อย่างที่บอกว่าจะทำพร้อมกันไปด้วยกัน 21 วัน เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มด้วยบทความ เมื่อวานนะคะ ใช้บทความของ CNN วันนี้เนี่ยอยากจะมาแนะนำบทความของ The Conversation อ่ะ The Conversation เนี่ยจริงๆ บทความเขาหลากหลายมากนะคะ มีตั้งแต่แบบวิทยาศาสตร์ งานวิจัยนะคะ หรือว่าไลฟ์สไตล์ หรือว่าแม้กระทั่งการเมือง อะไรก็ตามที่เป็นพวกเนื้อหาที่มันที่ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองอะ เออ แล้วภาษาก็ไม่ได้ยากมากนะคะ และอีกอย่างหนึ่งมันอ่านฟรี อันนี้คือสำคัญ เพราะว่าหลายๆคนเชื่อว่าก็คงไม่อยากจ่ายเงินเพื่อที่ต้องแบบซื้อสื่อนะคะ มันมีสื่อดีๆที่ ในราคาที่ โอเค แล้วก็เข้าถึงได้ มีแหละ แต่เดี๋ยวไว้ค่อยแนะนำนะคะ วันนี้เอาช่วงนี้เอาสื่อฟรีไปก่อน อย่างที่บอกว่าช่วงแรกๆ ใครที่เพิ่งเริ่มเข้าวงการให้เลือกจากอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราสนใจนะคะ เราชอบ โดยส่วนตัวเนี่ย เป็นคนชอบติดตามเรื่องพวกเทคโนโลยีนะคะ พอเห็นข่าวนี้ป๊อปขึ้นมา ก็เลยเลือกข่าวนี้เป็นข่าวของ Day 2 ค่ะ Meta Threads นะคะ คือทุกคนที่แบบเป็นสายโซเชียลน่าจะเคยเห็นแอปนี้แน่ๆ ต้องเห็นแหละ เพราะว่ามันมาแรงมากนะคะ ในอินเทอร์เน็ต ในโซเชียล โดยเฉพาะใน Facebook ใน Twitter นี่ไม่รู้ยังไง เพราะว่ามันเป็นแอปที่เพิ่งเปิดใหม่ launch ออกมาใหม่นะคะ จาก Meta ก็คือเหมือน copy paste Twitter ออกมา เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันของ Facebook เลย สิ่งที่น่าสนใจของแอปนี้มีอะไร โดยส่วนตัวแอบรู้สึกว่า ยังไม่เห็นสิ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวจะค่อยมาเล่าให้ฟังละกัน แต่เอาเป็นว่าเรามาอ่านก่อนดีกว่า บทความนี้นะคะ เขากล่าวถึงเปรียบเทียบให้ฟังนั่นแหละ ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นนะคะ เล่าให้ฟังก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น มาร์คทำอะไรนะคะ มาร์คไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่า <laughs> ชื่อกันเหมือนกัน ซักเคอร์เบิร์กทำอะไร คุณซัก เขาใช้ชื่อนี้ในแพลตฟอร์มอันใหม่ของเขานะคะ Threads เขาทำอะไร เนี่ย in less than 24 hours ดูสิ Threads เนี่ย มีคนเข้ามาใช้งานนะคะ ถึง 30 ล้านคนด้วยกัน 30 ล้าน user มันถ้าเกิดเป็นอีลอนก็คงน่าจะโมโหอยู่แหละนะ ฉันใช้เงินตั้ง4เท่าไหร่นะ 4 ล้านล้านเหรอ หรือ 4 แสนล้านซื้อ Twitter มา มักทำแบบนี้ได้ ซักทำแบบนี้ได้ไง เนี่ย คำถามหลักของบทความนี้นะคะ เนี่ย Will Threads be the one that finally unseat Twitter จะโค่นได้ไหมเนี่ย จะโค่นได้หรือเปล่า บทความนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ บทความนี้ไม่มีอะไรมาก เขาก็แค่เล่าให้ฟังว่า มันเกิดอะไรขึ้น นะคะ แล้ว หลักๆ challenge คืออะไร แล้วคือสิ่งที่อีลอนโต้ตอบคืออะไร นะคะ เนี่ย ก็คือมีหมายศาลไปแล้วล่ะ หรือว่าน่าจะเป็น notice หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แจ้งไปแล้วว่าคุณกำลังทำผิดอยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องดูว่าเขาจะต้องไปสู้กันในชั้นศาลหรือเปล่านะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วหน้าตาของแอปก็เหมือน Twitter มากๆค่ะเนี่ย อันนี้เล่าเป็นความรู้นิดนึง คือเมื่อประมาณปี 2 ปีก่อนนะคะ จริงๆ Facebook พยายามที่จะ launch project Metaverse แต่ว่ามันล้มเหลวก็ไม่รู้ว่าพี่มาร์กเนี่ยเขาอยากจะได้อะไรที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะแก้มือนะคะ แก้มือหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องดูกันต่อไปสำหรับโซเชียลมีเดียนี้ บางคนก็จะบอกว่า เออ เดี๋ยวมันก็อยู่ได้ไม่นานหรอก ก็เหมือน Clubhouse นั่นแหละ บางคนก็บอกว่า เออ เดี๋ยวรอดูไปก่อน ถ้าเกิดฟีเจอร์มันดีอะไรมันดี มันก็อาจจะแบบเป็นอีกหนึ่ง alternative ที่มาแทนแบบ Twitter ก็ได้ เพราะว่าหลัง Elon Musk นะคะ บทความนี้เขาก็พูดว่าแบบหลัง Elon Musk มา take over เนี่ย Twitter ก็แย่ลงนะคะ เขาไล่พนักงานออก แล้วก็ทำอะไรหลายอย่างที่แบบ user ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่หลายคนก็เลยมองหาช่องทางใหม่ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป อ่ะ บทความนี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูไฟล์ Word แบบเดิมอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าไฟล์ Word เนี้ยวันนี้นะคะทำอะไรไปบ้าง นี่ Day 2 นะคะ อันนี้คือ word list ที่ไม่รู้น้อย จริงๆ รู้สึกว่าคำพวกนี้ค่ะ ไม่ค่อยเห็นในพวกแบบตามสื่อตามข่าวเท่าไหร่ก็เลยจดไว้ แต่ upturned นี่เคยเห็นอยู่นะ แต่ unseat อะค่ะ ไม่เคย ก็เลยไม่แน่ใจแล้วลองไปหามา คิด คือตอนแรกอะเดาได้ คือ un กับ seat seat แปลว่าที่นั่งใช่ไหมคะ แต่ un แปลว่าไม่ ก็เดาความหมายอยู่นะคะ แต่เพื่อความชัวร์จดไว้ดีกว่า วันนี้สิ่งที่อยากจะแนะนำเพิ่มนะคะ ก็คือเวลาอ่านบทความเนี่ย ก่อนอื่นเลย เราจะชอบแบบจดศัพท์ใช่ไหมคะ เราสรุปบ้าง เออ มีการแบบ เออเขาเรียกว่าอย่างไร มีการทำอะไรที่มันดูเหมือนเราได้อ่านบทความนั้นจริงๆบ้าง แต่รอบนี้นะคะ ขอแนะนำว่าการอ่านเนี่ย ถ้าอ่านแล้ว ถ้าเราไม่แสดงความคิดเห็นหรือว่าถ้าไม่พูดไม่ทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งนั้นน่ะ มันจะลืมแน่ๆ ดังนั้นนะคะ เพื่อเป็นการฝึกทั้งภาษาอังกฤษและฝึกกระบวนการคิดเนี่ย ขอแนะนำให้เขียนแสดงความคิดเห็นออกมาด้วย อันนี้เป็นแสดงความคิดเห็นแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้คิดอะไรเลย คือคำว่าแสดงความคิดเห็นมันยากอะมันกว้างนะคะ ก็เลยไม่ได้อยากจะกะเกณฑ์ทุกคนว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่เอาเป็นว่าให้ถามตัวเองแล้วกันว่าสะดวกแบบไหนนะคะ จะตั้งคำถามก็ได้ค่ะ หรือจะ against ผู้เขียนก็ได้ เออ หรือจะแบบ เออ คิดอย่างนี้ คิดอย่างนี้ คิดเห็นต่างจากผู้เขียนก็ได้เหมือนกัน คือมันกว้างมากเลย เอาเป็นว่าเบื้องต้นนะคะ เบื้องต้น เขียนอะไรก็ได้ เออ เขียนอะไรก็ได้ที่มันเป็น opinion ของตัวเอง อย่างนี้โดยส่วนตัวก็อย่างที่บอกว่า Meta เนี่ย จริงๆก็เหมือนโคลน Twitter มาเลย เพราะฉะนั้นต้องรอดูแล้วล่ะว่ามันจะเป็นอะไรยังไงต่อไปนะคะ เพราะคิดว่าอีลอนไม่น่าจะอยู่เฉยแน่ๆ เขาน่าจะไม่อยู่เฉยแน่ๆนะคะ อันนี้ก็คือเขียน opinion ไม่จำเป็นต้องมีสาระนะคะ จะแบบไร้สาระก็ได้ ใครที่แบบภาษายังไม่ดี grammar ยังไม่ดีก็อย่าเพิ่งกังวล เอออย่าเพิ่งกังวลนะคะ เขียนเขียนไปก่อน เขียนเขียนไปก่อน และถ้าตรงไหนงงมาถามก็ได้ หรือถ้าโครงสร้างประโยคไหน จริงๆ ลอง search ใน Google ดูมันก็มีขึ้นมาเป็นตัวอธิบายนะคะ เออเพราะสมัยนี้คือ Google นี่ฉลาดค่อนข้างคือฉลาดขึ้นมากอะเวลาเราพิมพ์อะไรลงไปเนี่ยมันก็ขึ้นสิ่งที่คิดว่าเราอะน่าจะต้องการมองหาอยู่แน่ๆ ลองดู grammar มันเป็นแค่บางส่วนค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบางทีอะ vocab ถ้าเราท่องศัพท์เยอะ แต่ถ้าเราไม่เอามาใช้อะมันลืมแน่ๆนะ อย่างที่บอกค่ะ ภาษามันเป็นเรื่องของการฝึกใช้อะใครใช้บ่อยก็เก่ง มีแค่นั้น คือคนที่พูดคล่องๆอะเขาก็พูดทุกวันไงเขาถึงพูดคล่อง คือถ้าเราไม่ได้พูดทุกวันอะเราก็พูดไม่คล่องถูกไหม มันก็เหมือนภาษาไทยอะค่ะ เราก็ใช้มันทุกวันเราก็พูดได้ใช่ไหมมันก็เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษหรือภาษาใดๆอะค่ะ ถ้าเราใช้มันทุกวันอะ เออ มันก็จะเก่งขึ้นเอง ช่วงแรก ๆ ก็อย่าไปกลัวนะคะ ว่าแบบฉันจะใช้ไม่ดี ฉันจะใช้ผิด ใช้ไปก่อนใช้ไปเถอะ งงตรงไหนมาถามก็ได้ อายครูไม่รู้วิชา โอเค อีกอย่างหนึ่งวันนี้ขอแนะนำสั้นๆนะคะ ไม่มี grammar ให้ แต่จะมาแนะนำการท่องศัพท์นิดนึงเวลาเราเปิด dict โดยเฉพาะ phrasal verb คือ phrasal verb เนี่ยเป็นตัวปัญหาในภาษาอังกฤษนะคะ มันจะดูเหมือนง่าย มันคือการเอา verb มาผสมกับ preposition เออ อย่าง go กับ down อย่างเงี้ย จริงๆ go กับ down มันมีคนละความหมายใช่ปะแต่พอเอา go กับ down มารวมกันแล้วอะความหมายมันมีทั้งตรงตัวและไม่ตรงตัวค่ะ และออกข้อสอบด้วย ข้อสองข้อนะคะ ประมาณข้อสองข้อในหนึ่งปี คือภาษาอังกฤษอะ phrasal verb นี่เป็นเหมือนยาขมของหลาย ๆ คนเลย เพราะแบบต้องท่อง คือหรือไม่งั้นก็ต้องใช้บ่อย ๆ มันถึงจะจำได้ อย่างในบริบทนี้นะคะ go down ใน Twitter เนี่ย คือตรงนี้ก็คือมันเป็นเนื้อความที่บอกว่าอีลอน มัสก์เนี่ยไม่มีทาง go down without a fight ลองไปอ่านดูนะคะ ก็เลยไป search dict มา ไป search dict มา แล้วก็ได้เจอความหมายนะคะที่หลากหลายมาก ๆ คือความหมายของมันน่ะเป็นความหมายที่แบบ คือมีทั้ง go down ที่แปลว่า ลดลงนะคะ ลง เออ ลง ลงแบบลงเลยอะหรือแม้กระทั่ง go down ที่แปลว่าอะไรบ้างอะ เปิดแล้ว เห็นหน้าจอไหมเอ่ย เนี่ย go down นะคะ ใช้ dict Cambridge Dictionary เพราะว่ามันค่อนข้างครบดีอะแล้วก็มีตัวอย่างให้ อย่างเนี้ย go down อันนี้คือความหมายตรงตัวของมันนะคะ เนี่ยไปยังสู่เลเวลที่ต่ำกว่าการ go down นะคะ reduce เนี่ย อันนี้ก็จะมีความหมาย อันนี้ก็ C2 ยากเชียร์ C2 นี่น่าจะ เออยากที่สุดแล้วนะคะสำหรับภาษาอังกฤษ go down ที่เจอ อ่ะ คืออันนี้นะคะ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นความหมายในบริบท น่าจะเข้ากับ go down เพราะ Elon Musk มันมีคำว่า Elon Musk กับ without a fight ก็คิดว่า go down น่าจะใช้ในบริบท lose หรือ defeated มากกว่านะคะ ฉะนั้น เนี่ย เวลาเปิด dict ขอแนะนำให้ใช้ dict อิงอิงนะคะ เราก็ลองดูว่าคำนั้นนะมันมีความหมายอื่นๆด้วยหรือเปล่า เนี่ย go down go down เนี่ย went down เนี่ยก็ใช้ในบริบทนี้ก็ได้ เนี่ยเยอะมาก แต่อย่าไปกังวลนะคะ จริงๆ ถ้าใช้บ่อยๆเดี๋ยวมันก็จำได้เองแหละ เออ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เป็น day 3 เนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ